มาเด็กกันเถอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์อันเนี้ยเดินได้ด้วยนะคะ น้องๆ แกะกันเลยไหมป๊าป๊า
แกะเลย
แกะเลย เอาตัวนี้ก่อนนะ ตัวทีเล็ก มาเรามาแกะกันเลย
เป็นไดโนเสาร์ไม่ใช่ทีเล็ก
อ้าวตัวนี้เขาชื่อทีเล็กหรือเปล่า
ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะ
อ้าวก็ไดโนเสาร์ไง พันธุ์ทีเล็กหรือเปล่า
อาทีเล็ก
ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบนี้มาให้นะคะ
ไดโนเสาร์ เฮ้ย
เราต้องมาต่อ
เฮ้ยเฮ้ยน้องคุณเจ้าค่ะ
และใส่ถ่าน ใส่หางนะคุณใส่หางให้หน่อยครับ
อ๋อโอเคนะ
ได้ครับ
เอ้ยไม่
อึ๊บ
อยาก
เนี่ย นี่เจ้าทีเล็กพร้อมจะเดินออกไปล่าแล้ว
ออกไปได้แล้ว
คุณถือทีเล็กไว้ก่อน ตัวต่อไป อันนี้จะเป็นไดโนเสาร์ที่สามารถออกไข่ได้ มาเปิดกันเลยนะครับ
ว่ามา
ในกล่องเขาก็จะออกมาเป็นชิ้นส่วนอย่างนี้นะคะ
ไอ้มัน
เราก็จะเอาออกมาต่อกัน แล้วคุณช่วยแม่ไหม
ช่วย
ช่วยไหมครับ
ช่วยครับ
ช่วยแม่ใส่หัวหน่อยเร็ว
ที่ครูไปดูกับแม่แม่กับป๊า
ดันเข้าไป นี่ค่ะ ง่ายมาก หางด้วยครับ
โอเค
เห็นไหม
งาน
ข้างล่างเขาก็จะมีให้ใส่ถ่านนะคะ เราก็เปิดออกมาเลย ใส่ถ่าน AA 3 ก้อน
มาคือกับคู่นี้หรือเปล่าแม่แม่มาคู่แค่นี้หรือเปล่า
เป็นคู่เหรอ มาเป็นคู่เหรอครับ
เอาไปคู่
เรียบร้อย
เอ้ยไม่ใช่จ้ะแม่แม่ไม่ใช่นะไอ้มัน
ตัวนี้เสร็จแล้ว ต่อไปเราจะแกะกล่องใหญ่ แกะแล้วนะ
เราจะให้เราขอหน่อย
ดึงกล่องออกไปเลย อึ๊บ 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 ว้าว โห ตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุดเลยมั้งเนี่ย ใหญ่ที่สุดที่เราแกะมาเลยอ่ะ
โอ้
โอ้ คุณต่อหางให้แม่หน่อยลูก
ได้ครับ
โอเค
อร่อย
ไดโนเสาร์นี่มันเดินได้ด้วยใช่ไหมทุกคน
ใช่
อ๋อเราใส่ถ่านไปแล้วเขาจะเดินได้ไหม
ใช่ครับ
เขาเจอได้
โอ้พัดลมล้มไปแล้วครับ
เอาคุณแม่ใส่แล้วนะ นี่ เอายังเราพร้อมให้เขาจะเดินไปยัง
เฮ้ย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 
และนี่ก็คือไดโนเสาร์ที่เราแกะกล่องกันเมื่อกี้ ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยว่าไดโนเสาร์จะเดินได้ยังไง ไปเลยครับ เอามาตั้งใหม่ มาตั้งใหม่ มาตั้งใหม่ เอามาตั้งใหม่ เดินไปหาป๊าป๊าเดินไปหาป๊าป๊า
แม่เทไดโนเสาร์อีกไหมอีกไหมที่เรามีน่ะเทออกมาเลย
โอ้ยใหญ่ไหม โอ้ยใหญ่ไหม
โอ้ยมี หลายสายพันธุ์เลย
เอ๊ะเขากินดอกไม้เฉยแล้ว
นะคุณเอาไปป้อนเขาเหรอ เอาอาหารให้เขากินอีกสิตัวนี้กินอะไรเนี่ย
ขับรถชมไดโนเสาร์ใช่ไหม เอารถมาให้ไดโนเสาร์กินเลยเหรอเนี่ย
ไม่ เอา
พี่หมีพี่กวางจะเดินกินแล้วพาเขาหนีแล้ว พาวิ่งไปแล้วพาวิ่งหนีไป วิ่งไป เอวิ่งเร็ววิ่งวิ่งเร็ววิ่งไป เร็วเร็ว โอ้ย
หนักไหม
หนักไหม
หมดกัน สวนสัตว์ของณคุณ